ทุกคน ตอนนี้กินจะหมดจานแล้วนะคะนี่ ก็คือสภาพกูเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ อี
BABY NIANG。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เลิกเรียนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปท้าฤดูหนาว เปิดฤดูหนาวด้วยกันไปไหนคะแม่ เราจะไปไหนกัน
ไปกินตำบักหุ่งแล้วจ้า
ใช่เราจะไปกินส้มตำนะคะ ต่อไปเราจะไปกินส้มตำ
ใช่แล้ว
ไปกันเลย อันนี้นะคะ ก่อนไปเราก็ชมบรรยากาศตึกนะคะนี่สวยมาก
ก่อนไปนะคะเนี่ยตึกเรียนนะคะตอนนี้อยู่ที่ ซี ทู นะคะ
ใช่ค่ะ ซี สอง นะคะ
ซี สอง นะคะ
เราเรียนอะไรมานะคะเมื่อกี้
เราเรียนอะไรนะนิทานจีนนะคะ
นิทานจีนนะคะ ซึ่งเป็นแบบคอร์สสุดท้ายแล้ว
สนุกมากนะคะเป็นวิชาที่สนุกมาก เพราะฉะนั้นเราไปกินส้มตำฉลองกันนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็เปิดฉากหน้าหนาวด้วยใช่ไหมแม่
เออหนาวมากเนี่ยคอเต่าต้องมาแล้วนะคะทุกคน
โอ้ จริง วันนี้คือเป็นวันแรกที่แบบหนาวเลยอะ
หนาวจริงๆวันนี้แบบ
เออ
โอ้โหหมอกนี่นะคะที่เห็นนี่คือหมอก
ไหนหมอก
เนี่ยหมอกเยอะ
ไหนหมอกเปิดยังไงวะ ข้างหลังยังไงวะ
เอออีแม่เร็วๆ ส้มตำรอแล้วเนี่ยหิวมากแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตลาดฟ้าไทยแล้วนะคะ
ก็ใส่เหอะอ่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะไปกินส้มตำกันนะคะ ว่าจะเป็นร้านไหนกันนั้น แล้วก็สภาพร้านหรือว่าจะเป็นยังไงตามไปกันเลยค่ะ นะคะ เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ ร้านนี้คือชอบมากคือเด็ดที่สุดแล้วในแบบมฟลนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะนี่
ใช่ค่ะตำอะไรดี
ชื่อร้านอะไรนะคะ ชื่อร้านส้มตำแซ่บนะคะ ตอนนี้ พ่อค้าก็คือมาจากขอนแก่นนะคะ
อุบล
อยู่ มาจากไหนนะคะ
อุบล
โอ้เหรอ อยู่ไกลกันเลยเนาะ
จ้า
นะคะคือเป็นร้านประจำของเหนียงเลยนะ คือชอบมากสำหรับวันนี้เราก็มากับคุณเพื่อน แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดเปิดคลิปมาตั้งนานแล้ว
ชื่ออะไรจีน่านะคะจีน่าเดอะเฟส
ชื่อจีน่านะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมาสั่งนะคะ
<laughs> ใช่แล้ว
นี่คือรายการ
ตำอะไรดีสั่งไปแล้วนะคะตำปูปลาร้าไข่เค็ม
เอาตำอะไรดี เอาตำปูปลาร้า อุ้ยเอาแบบเผ็ดเผ็ดเผ็ดนรกแตกได้ไหม เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิว คุณแม่
ได้ได้ได้
เอาแบบเผ็ดนรกแตก
เอาตำอะไรอีกเอาตำอะไรอีก
ยี่สิบเม็ดอุ้ยเยอะไปไหมคะยี่สิบเม็ดนี่เยอะไปไหมคะ
จัดมา สบายสบาย
ขนาดวันนั้นหนูหนูกินปกติคือสิบเม็ดคือน้ำตาแตกอะเอาจริง
วันนี้สวยกว่าเดิมกินเสร็จแล้วสวยเลย
ไม่วันนี้แต่งหน้ามาเพราะว่าจะมาอัดคลิป
กินเสร็จแล้วสวยเลยวันนี้
นี่นะคะ
จ้า
อ่ะสั่งกันก่อน
แล้วก็ เออ
มาแล้วนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะคะส้มตำของเราก็ได้แล้วนะคะเมื่อกี้เราสั่งตำอะไรไปนะตำปูปลาร้าไข่เค็มนะคะกับตำข้าวโพดปูปลาร้านะคะทุกอย่างแบบพริกสิบห้าเม็ด
ใช่คือเราสั่งแบบ
ปากเจอแน่แน่
คือ
นรกแตกค่ะ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือเราสั่งแบบสิบห้าเม็ด เราจะมาให้ทุกคนดูว่า ถ้าเราชิมไปแล้วเนี่ย คือสภาพพวกเราอะจะยังแบบนี้หรือเปล่า react พวกเราจะเป็นยังไงนะคะ
React เราจะเป็นยังไง เออ
ไปค่ะคุณแม่
ทุกคนมาดูอีเหนียงปากเจอได้เลยนะคะรับรองแซ่บร้านนี้ไม่ผิดหวังนะคะ
ใช่ทุกคนต้องมาดู แน่นอนค่ะ
อ่ะก่อนกินส้มตำนะคะเราต้องถอดรีเทนเนอร์ออกก่อน
ค่ะแล้วเราขอเรียนด้วยค่ะ
<laughs> สงสาร
เห็นน้ำลายหรือเปล่าเนี่ยอีเฟรด
ไม่เห็นนะคะอ่ะไม่ดูเดี๋ยวจะกินส้มตำไม่อร่อยคนมาดูกันนะคะก่อนที่นรกแตกนะคะส้วมที่หอกูนี่แหละจะแตกนะคะ
นะคะ
อ่ะพร้อมนะคะพร้อมแล้วนะคะ
อันนี้นะคะ สำหรับพริกเท่าไหร่นะคะสิบห้าเม็ด
สิบห้าเม็ดนะคะเบาๆอ่าไป
เดี๋ยวนะ แล้วเสื้อกูก็สีขาว
คุณต้องกินแบบที่ติดพริกด้วยว้า
โอ้
วอันนี้ค่ะต้อง
อันนี้ใช่ไหมคะ เอาแบบนี้นะคะทุกคน
เออ
เราก็ทำการตัก
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เผ็ดนะคะ
กินให้
ใส่น้ำด้วยนะคะทุกคน
ต้องกินพริกด้วยปะ
กินพริกกับมึงแต่เม็ดใหญ่ไม่ได้นะกูตายนะ อันอันนี้ไม่ใช่การรีวิวแล้วนะ
ไปตั้งแต่ไปตั้งแต่คำแรก
มึงแกล้งกูแล้วนะ ไปโรงพยาบาลนี่นะคะทุกคน แล้วก็เราก็
อือหือ
ใส่นะคะนี่
อือหือโอ้
อ๋อ
น้ำลายได้โอ้โหเป็นไงคะ
อี โอ้โห ไม่ใช่ค่ะเบาๆเบาๆสิบห้าเมตร
ไม่เผ็ดเออ อืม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 
โอเคไม่กินเหรอ
ครับไข่มันก่อน
มันยังไม่เผ็ดค่ะทุกคนมันยังมันไม่เผ็ดหรอกสิบห้าเมตรเองเบเบ
เนี่ยเบาๆเออ จริงแค่สิบห้าเม็ดนะคะจริงๆแล้วเดี๋ยวมาดูต่อไปอ่า
อืม เจาะ อืม
พักความความเจ๊เขาแล้วนะคะ มากันสองคนนะ
เออนั่นแหละ
แต่อีเจ๊แม่งเล่นเอามาสามแก้วนะจ๊ะเนื่องจากนางบอกว่าขี้เกียจลุกไปเอาน้ำนะคะ
ทำไม ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเผ็ดแล้วต้องกินน้ำเยอะๆต้องไม่ต้องลุกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องกินน้ำ เออ
เสียแบบเสียเวลามึงแบบขัดจังหวะการกิน
เออขัดจังหวะการกินนะคะไม่ใช่มันกลัวร้องไห้น้ำตาแตกนะคะเดินไปเอาน้ำแล้วก็
ไม่เผ็ดหรอกสิบห้าเม็ดเอง
ร้องไห้ไปไม่เผ็ดแต่ตอนนี้แบบ สภาพหน้ามึงคือเหงื่อแตกแล้วนะจ๊ะ
มันร้อน
เออมันร้อนนะคะไปแล้วค่ะขอเวลากินก่อนนะคะเดี๋ยวมารีวิว after กัน ปกติ ปกติก็คือจีก็กินเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดขนาดนี้นะคะร้านนี้แบบ
ใช่ไหมยังไม่กิน
สองโคก
ต้องชิมก่อน
ใช่สองโคกนะคะแบบ ขอเวลาทำใจก่อนนับ
ค่ะให้ให้เขาพูดไปค่ะเดี๋ยวเรากินเองค่ะ
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ ชิมนะคะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินไข่เค็มมากค่ะทุกคนร้านนี้ก็
ก็ไข่มันเค็มอะนะก็เลยชอบอะเนาะ
จะมาบ่อย <laughs> อ่ะใส่น้ำไปด้วยนะคะเหมือนอีเหนียง
ใส่น้ำเยอะๆค่ะใส่น้ำเยอะๆค่ะ ใส่น้ำเยอะๆอืม
แล้วใส่น้ำเยอะๆหรอ อือหือ
อย่าโกงนี่เม็ดพริกด้วยเม็ดพริกด้วย
ขอชิ้นเล็กๆอ่ะอ่านี่นะคะทุกคน
อืมนั่นแหละ เอากินเข้าไป
พร้อมนะคะหนึ่งสอง
เบเบ
อืม ไม่เผ็ดเลยทุกคน
ค่ะไม่เผ็ดเลยทุกคนใช่
ไม่เผ็ดจริงๆอันนี้ไม่ได้ acting ไม่ได้ acting นะคะ
ใช่
ดูปากจีน่านะคะ no acting กินต่อค่ะสบายเนี่ย กินได้กินได้สบายสบายเลย
ตอนนี้นะคะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
กินไปได้ครึ่งจานนะคะตอนนี้ อืม
ไหวไหมไหวไหม
เริ่มเผ็ดแล้วนะ
สบาย เฮ้ยสบายเนี่ยหน้าน้องเหนียงแบบธรรมดามากนะคะทุกคน
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดเลย
ชิวๆค่ะสิบห้าเม็ดเอง
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด อืม
เบาๆค่ะทุกคน
ทุกคนดูน้ำเนี่ยยังไม่หมดสักแก้วเลย
อืม
โคตรเก่ง
อืมทุกคนอย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นจริงๆไม่เผ็ดเลย
จริงจริงไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยจริง
เนี่ยเห็นเนี่ย เศษพริกเขาเรียกว่าเศษพริกเนี่ยกินคำนี้
ๆอืม
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอ
กินคำนี้จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ บ้าบอบ้าไปแล้วบ้าที่สุดอี <chuckles>
กูบอกเลยนะ อืม แกงกู
อืม ไม่คือวันนี้มันหนาวไงที่เชียงรายคือหนาวมากนะคะทุกคนเลยต้องมาหาอะไรให้ร่างกายมันร้อนใช่
กินแก้หนาว เออแต่ว่าพริกเมื่อกี้ไม่เผ็ดเลยนะ
อืม ไม่เผ็ดนะคะดีมาก สรุปคือ น้ำตาเล็ด ไม่เผ็ดทุกคนไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่ได้เผ็ดค่ะ แค่มันร้อน
ต้องมา อืมมันร้อน
อากาศมันเริ่มร้อนแล้วเฉย
ทุกคนคือมันเผ็ดมากนะคะ จีไม่สามารถนะคะ จีต้องแบบค่อยเป็นค่อยไป
ๆตอแหล
จริงๆเนี่ย
ตอแหล
จีคือแบบไม่ได้จริงๆปกติไม่กินเผ็ด
ใช่ไหม
อืม เนี่ย อือหือ อร่อย บอกเลย
แต่ร้านเนี้ยอร่อยจริงนะ
ไหน อืม แซ่บแซ่บสุดในมฟล
แซ่บตั้งแต่พ่อค้าแล้ว
Get over here!
แซ่บตั้งแต่พ่อค้าแล้วบอกเลยจริง <laughs> แอบได้ยินแล้วยิ้มด้วย <laughs> หันไปจีหันไป
นี่ค่ะพ่อค้าแซ่บ
ทุกคน ตอนนี้กินจะหมดจานแล้วนะคะนี่ ก็คือสภาพกูเป็นงี้แล้วนะคะ มันไม่เคยหรอกสิบห้าเป็นเองเบเบ
มันไม่หรอกสิบห้าเมตรเองเบบี
อี ก็เผ็ดอยู่แต่มันไม่ได้เผ็ดมากแต่ว่าน้ำตามันไหลเฉยๆ
อืม
เออแค่สิบห้าเมตรนะคะอันนี้ โห
รวมกันสองครกก็คือสามสิบ
ก็เผ็ดอยู่ อืมน้ำตาไหลขนาดนี้ ไปดูอีแม่นะคะเป็นไง
บายเพราะกูแดกน้อย
ไม่อีแม่ไม่ร้องไห้เพราะว่าทั้งสองอันทั้งสองครกที่กินคือกูกินคนเดียว
อืม
หลังจากที่กินเสร็จนะคะทุกคน นี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็หายเผ็ดแล้วตอนนี้เพราะว่าซับน้ำตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะคะเราก็จะไปจ่ายตังค์นะคะทุกคน ไปจ่ายตังค์ค่ะวันนี้มีคนเลี้ยงค่ะ
เหรอวะ
ไปเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าที่เรากินไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองครกนะคะจะราคาเท่าไหร่นะคะ
สองครก สองครกค่ะ
แปดสิบบาท
สองครกนะคะราคาแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคน
ใช่อิ่มมาก
ราคาถูกและย่อมเยา อร่อยน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวค่ะ
พูดไม่ได้อมน้ำแข็ง
เลิกอมได้แล้วมั้งแม่ มันออกจมูกแล้วหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรนะ
เขาสั่งปูปลาร้ากุ้ง
สองสาวในสั่งตำอะไรไปคะ
ปูปลาร้ากุ้งสดข้าวโพดกุ้งสดค่ะ
โอ้ยเอ้ย จ่ายเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ได้เงินทอนเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยยี่สิบ
ค่ะ โอเคค่ะ
นะคะ พูดไม่รู้เรื่องแล้วทุกคนพูดไม่รู้เรื่องจริงๆคือไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลยแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่อง แล้ว
ตอนนี้กินเสร็จแล้ว จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
แล้วกูก็กำลังจะแดกน้ำแข็งใหม่นะคะทุกคน
<laughs> จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว อีนี่ยังงมงายอยู่กับน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเผ็ดนะคะ
ไม่ไหวเออเรื่องมังคาทุกคนเรื่องมังคาจริงๆ
<laughs> เก็บของค่ะทุกคนเก็บของ
เป็นการกินที่สะอาดมาก
ใช่ ก็คือกินเสร็จแล้วเราก็ไปค่ะ
แล้วก็เอาทิชชู่เขามาเยอะ
ฮะ เอากลับบ้านดิ ไปค่ะ ไปค่ะทุกคนกินเสร็จแล้วก็คือ เราก็กลับนะคะ ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องมองแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> เป็นบ้าสองคนเนี้ย
แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับไปที่หอนะคะ
ใช่แล้วไปทำอะไรนะ
ใช่เอ่อไปอ่านหนังสือค่ะ
หรอ
<laughs> ไม่เชื่อเหรอ
ใช่โอ้ยเราแบบดูหน้าก็รู้ว่าแบบ
ใช่เราก็แบบตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ
เที่ยวคาเฟ่ทุกวันนะคะดึกๆก็ไปร้านเหล้าใช่ไหมไม่
ไปทางเดียวกันเพื่อนนัดกันมาด้วยเอาจริงๆ
เออไม่ใช่นะคะถึงเวลาสอบก็คือต้องอ่านหนังสือเอ่อ
ใช อ่านแค่แบบบรรทัดเดียว แต่ว่าก็คือสอบเจ็ดบทอ่านบรรทัดเดียว เข้าไปก็คือเดานะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เรารีวิวของเราก็จบลงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พบกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมารีวิวอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ ไปที่ไหน อะไรกับใคร